เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้ Nissan ซันนี่ครับปี สองพันห้า ขายแค่ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองคันนี้ครับ สามหมื่นห้าพัน บาทสวยๆเลยครับ ภายในตัดแผงสวิตช์แผงประตูลายไม้ด้วยเบาะหนังสภาพดีนะครับ สวยสะอาดเลยทีเดียวครับเป็นเกียร์ธรรมดา ไม่ต้องกลัวมีปัญหาเรื่องเกียร์รถโดยรวมและพร้อมใช้งานเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นช่วงล่างดีเครื่อง หนึ่งจุดหก ครับรถปี ศูนย์ห้า ซันนี่ นีโอ สามหมื่นห้าพัน บาทราคานี้ถูกมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดแสน ครับตามนี้เลย สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ